ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าสอง เก้าหก และ เก้าศูนย์ เม็ดเดียว เก้าห้า ชุด สามตัว ห้าเก้าแปด สองเก้าหก และ สามเก้าเก้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ